ขอน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ สวัสดีเพื่อนๆชาว Holysai ทุกคนนะครับผม ช่วงนี้ดูเหมือนว่าชุดหูฟังสายเกมแบบ In-Ear Monitor ดูจะเป็นกระแสมากขึ้น และผมเชื่อว่าถ้าพูดถึงชุดหูฟังสำหรับเล่นเกม ที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ก็คงหนีไม่พ้น Simgot ซึ่งเพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยกันดีอย่าง Simgot Super Mix 4 หรือชุดหูฟังรุ่นสุดคุ้มอย่าง Simgot EW 300 และในวันนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับ Simgot EG280 หูฟัง In-Ear Monitor ในซีรีส์ Simgot Game ที่ทาง Simgot ครับเขาได้ทำการปรับจูนให้ตอบโจทย์กับการเล่นเกมและฟังเพลงได้ในตัวรายละเอียดจะเป็นยังไงเรามาติดตามชมไปพร้อมกันนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหากันฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมโอเคแล้วเราไปลุยกันเลยและในที่สุดครับตอนนี้ Simgot EG280 ก็มาถึง Holysai แล้วซึ่งเมื่อผมได้ลองหูฟังตัวนี้ครับมีความรู้สึกอย่างหนึ่งเลยคือเป็นชุดหูฟังที่เรียบง่ายแต่สเปคก็ไม่ธรรมดาเลยซึ่งตัวชุดหูฟัง EG280 เนี่ยเขาจะเป็นชุดหูฟัง In-Ear Monitor ที่มาพร้อมกับ2 driver ซึ่ง driver ตัวแรกครับเขาจะเป็น driver Dynamic ขนาด 10 มิลลิเมตรที่ทาง Simgot เขาได้ทำการพัฒนาขึ้นมาเป็นรุ่นที่ 2 ซึ่งทาง Simgot ครับเขาได้ทำการปรับจูนและพัฒนาโดยใช้ไดอะแฟรมแบบ SSPC Crystalline LCP ซึ่งตัว driver Dynamic รุ่นนี้ครับเขาสามารถทำงานครอบคลุมทั้งในย่านเสียงเบสและเสียงในย่านกลางได้อย่างลงตัว บวกกับการทำงานร่วมกับชุด driver แบบ planar magnetic ขนาดจิ๋วเพียง 6 มิลลิเมตรที่ทำการพัฒนาและปรับจูนขึ้นมาเองจากทาง Simgot ทำให้สามารถดึงรายละเอียดของเสียงแหลมและให้มิติของเวทีเสียงที่มีความกว้างและจัดวางตำแหน่งได้อย่างแม่นยำบวกกับการจัดวางตัว driver ภายในตัวชุดหูฟังและออกแบบโครงสร้างสถาปัตยกรรม Acoustic Matrix Hybrid ที่จะช่วยสร้างความสมดุลของเนื้อเสียงในแต่ละย่านให้มีความเข้ากันและขับเสียงออกมาได้อย่างชัดเจน และด้วยการออกแบบตัวชุดหูฟังที่เรียบง่าย โดยด้านหน้าหูฟังครับก็จะมาพร้อมกับวัสดุโลหะเงาวาว ซึ่งตัวชุดหูฟังครับก็จะขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยี 3 มิติ ตัว body หูฟังจะเป็นวัสดุเรซินสีทึบใส สามารถมองเห็นชุด driver และวงจรภายในตัวหูฟังได้อย่างชัดเจน โดยตัวชุดหูฟังครับเขาจะมาพร้อมกับขั้วสัญญาณแบบ 2 pin ขนาด 0.78 มิลลิเมตรซึ่งแน่นอนครับว่าเขาจะรองรับการถอดเปลี่ยนสายได้โดยตัวสายสัญญาณที่ให้มาครับจะเป็นสายอัปเกรดในรุ่น LC1 Mark II ซึ่งเป็นรุ่นที่ขายแยกอยู่ประมาณ 400 กว่าบาท ถือว่าคุ้มสุดๆเลยสำหรับสายสัญญาณที่ให้มาในครั้งนี้เพราะจะมาพร้อมกับไมโครโฟนที่จะรองรับการใช้งานทั้งในมือถือคอมพิวเตอร์หรือจะเสียบเข้ากับเครื่องเล่นเกมคอนโซลก็สามารถใช้งานได้เช่นกันโดยตัวสายจะเป็นเนื้อทองแดงบริสุทธิ์แบบ OFC ที่จะมาพร้อมกับหัวสัญญาณ 3.5 มิลลิเมตรและที่สุดเซอร์ไพรส์ผมมากๆก็คือทาง Simgot ครับเขาได้แถมชุด DAC amp หางหนูมาให้ด้วยอีกหนึ่งชุด นี่เรามาถึงจุดที่แบรนด์ผู้ผลิตหูฟัง แถมชุดหางหนูมาให้ภายในกล่อง เรียกได้ว่าสุดคุ้มจริงๆครับสำหรับชุดหูฟังรุ่นนี้ ซึ่งตัวชุดหางหนูครับเขาจะรองรับการถอดรหัสสัญญาณในรูปแบบ PCM 384 กิโลเฮิรตซ์ 32 บิตแถมวัสดุตัวหางหนูก็ไม่ธรรมดา ตัวปลั๊กทำจากวัสดุโลหะ พร้อมเสริมความแข็งแรงตัวหางหนูด้วยสายถักทำให้รองรับการใช้งานได้เป็นอย่างดี เรียกได้ว่าเป็นชุดหูฟังที่สุดคุ้มมากๆ ทั้งสเปค อุปกรณ์ที่ให้มา ในราคาที่สุดคุ้มจริง ๆ แถมยังรองรับการใช้งานทั้งในมือถือ โน้ตบุ๊ก และคอมพิวเตอร์ เรียกได้ว่าเป็นชุดหูฟัง In-Ear Monitor ที่ใช้งานได้สุดคุ้มจริง ๆ แถมตัวหูฟังครับยังรองรับการใช้งานกับแอปพลิเคชัน Simgot Control ซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้ครับเขาออกแบบมาให้รองรับกับการปรับ EQ รวมถึง PEQ ในรูปแบบต่างๆ ซึ่งต้องเรียกได้ว่าเป็นแหล่งรวม PEQ ของสายเกมโดยเฉพาะ ซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้ครับเขาจะรองรับการใช้งานบนระบบ Android เท่านั้น ซึ่งการใช้งานก็ง่ายครับ เพียงเพื่อนๆดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงในมือถือ จากนั้นเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ถ้าหากเราเข้าครั้งแรกครับ ระบบจะทำการให้เราสมัครสมาชิก ซึ่งการสมัครสมาชิกครับไม่มีค่าใช้จ่าย เป็นแอปพลิเคชันฟรี และเมื่อเพื่อนๆทำการลงทะเบียน และเข้ามาที่โปรแกรมแล้ว ให้เพื่อนๆทำการเชื่อมต่อชุดหูฟังเข้ากับมือถือ จากนั้นระบบจะทำการ detect ตัวชุดหูฟัง ให้เรากดตกลงเพื่อทำการยืนยันการเชื่อมต่อ เท่านี้ก็สามารถใช้งานแอปพลิเคชันได้แล้ว โดยในส่วนของการใช้งานแอปพลิเคชันครับเขาก็จะมีในส่วนของ Music Preset ที่จะรวม PEQ ต่างๆ ให้เพื่อนๆได้เลือกใช้งานอย่างมากมาย แถมยังมีโหมด Gaming EQ ที่เรียกได้ว่าเป็นแหล่งรวม PEQ เกมยอดฮิตในตำนาน ไม่ว่าจะเป็น Counter Strike 2 Delta Force Apex Legends Overwatch 2 หรือเกมยอดฮิตอย่าง Genshin Impact หรือเกมสุดยอด FPS อย่าง Call of Duty และ Battlefield ก็มีมาให้เพื่อนๆได้เลือกใช้กัน แถมเพื่อนๆยังสามารถ Custom EQ ตามแบบฉบับแนวเสียงของเพื่อนได้อีก แถมเพื่อนๆยังสามารถตั้งระดับความดังของไมโครโฟนผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ได้อีกด้วยนะครับ แถมตัวแอปพลิเคชันยังรองรับการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของตัวหางหนูได้อีกด้วย ต้องเรียกได้ว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ทำมาเพื่อคนเล่นเกมจริงๆ เรามาดูในส่วนของน้ำหนักของตัวชุดหูฟังกันบ้างนะครับ โดยในส่วนของน้ำหนักของตัวชุดหูฟัง ตัวชุดหูฟังจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 12 กรัม รวมไปถึงชุดสายสัญญาณที่มาพร้อมไมโครโฟน มีน้ำหนักเพียง 19 กรัม รวมไปถึงชุด DAC amp หางหนู ที่มีน้ำหนักเพียง 6 กรัมเท่านั้น และเมื่อประกอบร่างชุดหูฟังและสายสัญญาณรวมกันครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ 31 กรัม โดยน้ำหนักรวมของตัวชุดหูฟังและชุดหางหนู รวมกันจะอยู่ที่ 37 กรัม ถือว่าเป็นชุดหูฟังและหางหนูที่มีน้ำหนักกำลังดี แถมตัวสายยังม้วนจัดเก็บง่ายทำให้พกพาออกไปใช้งานข้างนอกได้แบบสบายๆ โดยในส่วนของอุปกรณ์ที่ทาง Simgot ได้ให้มาภายในกล่อง ก็จะมีตัวชุดหูฟัง Simgot EG280 อยู่ด้านใน ในส่วนของอุปกรณ์เสริมอื่นๆ ก็จะมีชุดสายสัญญาณแบบ 2 พินขนาด 0.78 มิลลิเมตร 1 เส้น ชุด DAC amp หางหนู 1 ชิ้น จุกหูฟังเนื้อซิลิโคน 2 แบบ 3 ขนาดเล็ก กลางและใหญ่ รวมไปถึงกล่องเก็บหูฟังแบบหนังให้ 1 กล่อง และนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดภายในกล่องของ Simgot EG280 นะครับ แต่ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตณเวลานั้น โดยในส่วนของแนวเสียงของ Simgot EG280 ซึ่งภาพรวมของแนวเสียงตัวหูฟัง จะให้เนื้อเสียงที่ฟังสนุกมีความสมดุล และดึงรายละเอียดออกมาได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเบสที่มีความแน่นกระชับ มีน้ำหนัก เป็นเนื้อเบสที่ลงได้ลึก โดยเฉพาะย่าน mid bass ที่ขับออกมาได้อย่างมีจังหวะ และเสริมด้วย sub bass ที่จะช่วยให้น้ำหนักของเนื้อเบสฟังสนุกมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงย่านเสียงกลางที่มีความชัดเจนทั้งเสียงร้องและเสียงดนตรีที่ขับออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่หนาและไม่บางจนเกินไป แถมยังให้ตัวโน้ตที่มีความชัดเจนในด้านเสียงแหลมครับเขาจะเป็นเนื้อเสียงที่ฟังสบาย ให้รายละเอียดของเนื้อเสียงที่มีความชัดเจน ปลายแหลมมีความนุ่มนวลลากไปได้ไกล และมีประกาย ด้านเสียงร้องครับเขาจะออกในโทนอุ่น มีความชัดเจน สมดุลเป็นธรรมชาติ โดยตำแหน่งนักร้องจะอยู่ตรงกลาง ด้านเวทีเสียงครับเขาจะมีความกว้าง รวมไปถึงการจัดวางตำแหน่งของชิ้นดนตรีก็ทำออกมาได้อย่างแม่นยำ โดยในส่วนแนวเสียงของ Simgot EG280 ในรูปแบบการใช้งานร่วมกับ DAC amp หางหนู ซึ่งแนวเสียงเขาจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย เมื่อเทียบกับการใช้งานในแบบหัวสัญญาณ โดยเนื้อเบสจะมีความกระชับมากขึ้น มวลเบสหนา และขับออกมาได้อย่างมีจังหวะที่สนุก dynamic ของเนื้อเบสมีความกระชับ Impact แรงปะทะแน่นขึ้น เป็นเบสที่ตอบโจทย์การฟังเพลงที่มีจังหวะได้อย่างสนุก ไม่ว่าจะเป็นเพลงป๊อป ร็อก แดนซ์ ฮิปฮอป EDM anisong หรือเพลงตลาดทั่วๆไปก็ฟังได้อย่างสนุก รวมไปถึงย่านเสียงกลาง ที่จะให้เนื้อเสียงที่นำออกมาด้านหน้าเล็กน้อย โดยเฉพาะเสียงร้องที่มีความชัดเจน ใสสะอาด และเสียงเครื่องดนตรีที่ขับออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติ ในด้านเสียงแหลมครับเขาสามารถดึงรายละเอียดของเนื้อเสียงออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเสียงของกีตาร์แฉ snare ของกลองก็ขับออกมาได้เป็นอย่างดี ปลายแหลมมีความชัดเจน ไม่แผดไม่พุ่ง เป็นปลายแหลมที่ลากไปได้ไกลและมีประกาย ด้านเสียงร้องครับเขาจะแอบนำมาด้านหน้าเล็กน้อยให้เนื้อเสียงที่มีความชัดเจน สดใส ออกในโทนอุ่น และมีความสมดุลเป็นธรรมชาติ ในด้านเวทีเสียงครับเขาจะมีความกว้าง และการแยกมิติที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น พูดง่ายๆก็คือชุด DAC amp หางหนู จะเป็นตัวช่วยให้สัญญาณขับในแต่ละย่านมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในส่วนของการเล่นเกม ต้องยอมรับเลยครับว่าทาง Simgot เขาได้ทำการปรับจูน PEQ ออกมาได้อย่างดีมากๆ โดยเฉพาะเสียงฝีเท้าที่มีความชัดเจน และด้วยแนวเสียงของตัวหูฟังที่มีเวทีเสียงที่กว้าง บวกกับการจัดวางตำแหน่งที่แม่นยำทำให้เราสามารถได้ยินเสียงฝีเท้าในระยะไกล ได้ดีแบบไม่ต้องเพ่ง สามารถเดาทิศทางของคู่ต่อสู้ไม่ว่าจะมาซ้ายขวา ด้านหน้าหรือด้านหลัง สามารถเดาทางได้อย่างง่าย รวมไปถึงทิศทางของเสียงระเบิดและเสียงปืนก็ทำออกมาได้อย่างแม่นยำ แถมเวลาปะทะกันที่มีเสียงระเบิดดังๆ ก็ยังพอจะได้ยินเสียงฝีเท้าในระยะใกล้ได้อย่างชัดเจน โดยรวมผมคงต้องบอกเลยครับว่า Simgot EG280 เป็นชุดหูฟังที่คุ้มมากๆ เพราะนอกจากสเปคตัวหูฟังที่สุดคุ้มเกินราคาแล้ว ยังได้ชุด DAC Amp หางหนูมาใช้งานเพิ่มอีก โดยที่เราไม่ต้องซื้อแยกให้เสียเวลา แถมตัวชุดหูฟังยังมี PEQ ให้เลือกใช้งานได้อย่างหลากหลาย และตัวแอปพลิเคชันก็ออกแบบมาให้รองรับการเล่นเกมโดยตรง เรียกได้ว่าเป็นชุดหูฟังที่ตอบโจทย์สายเกมเมอร์และคนที่กำลังมองหาชุดหูฟังสำหรับเล่นเกม ที่ให้เนื้อเสียงที่มีความชัดเจน และมีความแม่นยำในทิศทางและตำแหน่ง โดยเฉพาะแนวเกม FPS ที่ทาง Simgot เขาได้ทำการปรับจูนออกมาได้อย่างลงตัว ในราคาที่สุดคุ้มเมื่อเทียบกับสินค้าประเภทเดียวกัน หากเพื่อนๆสนใจครับ แวะมาสอบถามรายละเอียดจากทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ กับชุดหูฟัง Simgot EG280 ตัวนี้แวะเข้ามาพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม และก่อนจากกันขอขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์กดแชร์และติดตามเทปวิดีโอรีวิวนี้มาโดยตลอดสำหรับสัปดาห์หน้าจะมีสินค้าตัวไหนน่าสนใจกันบ้าง อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ และสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและพบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ